สวัสดีกับพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างไปอั่นเที่ยวเนาะย่างไปเล่นๆนี่ละออกกำลังกายจิจิจับจับจิบจิบจับจับนี่ละออกกำลังกายพี่น้องนั่งแต่อยู่เฮียนหลายกับเมียอันเมื่อเช้าตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วก็เลยมาอันมาย่างนะพี่น้องออกมาย่างเล่นว่าเฮาสิเห็นหยังแหน่บ่ก็เลยสิมาย่างย่างเบิงไปเบิงย่างไปเรื่อยๆล่ะอะสิย่างไปใส่ออกกำลังกายก็แม่นว่าได้ก็บ่ออกก็แม่นว่าได้เว้ยหมาก็แนมเบิ่งข่อยมันว่าเกิดเป็นบ้าเด้นี่สิพาไปเบิ่งหมาเนาะพี่น้องเนาะจะดูม้านะคะเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันอยู่นี่ทำอีหยังทำอีหยังเฮ็ดอีสังวะเฮ้อมา What you do that ฮะทางพี่ก็อันเขามาหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะนะกะมานี่ เขามาหน้าบ้านหน้าเบิร์นที่นี่ทางเข้าบ้านใส่เบิงมากลาอีลาอยู่ใสฮะมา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 หามามีแน่มาหามามีแน่มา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 เร็วๆมาเบ้มามาพี่มาพี่มาพี่ผู้ใดอยากเข้ากล้องมาพี่เด้อมาพี่อีหลาบักลามาพี่เร็ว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 โอ้ยคือดีแท้หมอนั่นสิเก็บขาหน่อยๆหนึ่งที่นี่ฮะบ่เจ็บขาหน่อยหนึ่งโอ้ยบ่ what you do what do you do good girl good girl good girl yeah เบิ่งที่ละมันเข้ามาทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นเข้ามาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาลูกเพิ่นลูกเราอันนี้เล่าแม่เราเจ้าไห้สัมบ่เจ้าไห้กินบ่อิ่มสัมบ่หรือจังใดหึเห็นบ่พูนตั้งบักหลายโตพี่น้องเอ้ยหมาข่อยพามาเบิ่งหมาเพิ่นก็สิมาหาข่อยที่ละเพิ่นก็สิอันน่ะเพิ่นว่าอีหยังวะ good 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 เร็ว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 บักหลาเร็วเร็วมาโอ้ยเฮาก็ขวบกลัวๆนึงเด้นี่บ่ทันได้หลายปีซ้ำขวบกลัวๆมาขวบกลัวๆพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะโอ้ยกินอิ่มอยู่บ่ลูกกินอิ่มอยู่บ่อิ่มบ่หรือว่าบ่อิ่มโอ้ยจำได้อยู่บ่ลูกจำได้อยู่บ่มะ โอ้ย come on มามันสิว่าตื่นเต้วอีหยังคักแท้ มาตื่นเต้วพี่น้อง บักอันนั้นมันก็อยากเข้ามาหา มามาเข้ามาอีหลาเข้ามา มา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 เข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆเว้าภาษาอีสานรู้เรื่องบ่นี่ รู้เรื่องหรือบ่รู้เรื่องนี่ฮะ เอาภาษาฝรั่ง come here come to see me here come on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  boy come on good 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 mother your mother that นี่ มันเป็นยังสิ อ้าวเอาละพูนบัก ทอมเมิดทอมมัดข่อยมันอยู่พูน เราบ่ได้สนใจหรอกอันนั้น เราบ่ได้คอยมาสนใจผู้ใดดอก อ้าวมา มาเร็วๆจับ โอ้ยคักหลายเนาะ คักหลายโอ้ยหมอนี่อันผู้จบเว้ย ดังขาวๆนี่ผู้จบผู้งามมาพะโลพะงาน แม่เพิ่นก็ท้องอีกแล้วบ่นี่ ฮะเจ้านั่น ท้องไข่กลางนั่นท้องใหญ่ละตินั่น สิคลอดอีกก็ได้นั่น เจ้าก็คือกัน ทั้งแม่ทั้งลูกอุ้ยทั้งแม่ทั้งลูกอุ้ย เฮ็ดหยังวะ วิวิวินั่น เห็นบ่พุ่น เอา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 จังหน่อยจูบจูบหอมหอม โอ้ จูบหอมหน่อยหน่อยหน่อยเนาะ ไหนไหน จับมือจับมือ โอ้ good girl good boy มันเลยคักแท้เด้มานี่ เอาเอาข้างในเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่น พูน หกเจ็ดตัวตัวนี้น้อยตัวจอยบ่มาพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มาไกลเลยเพราะว่าเพิ่น เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเพิ่นว่า เพิ่นบ่เข้ากล้องเด้นี่นี่เห็นบ่ นั่นล่ะพี่น้อง สงสัยสิเอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแม่เด้อค่ะเด้อขอบคุณได้หลายค่ะบ๊ายบาย see you bye.